คุณทราบไหมครับว่าในวันที่เงินเดือนออกเนี่ยคนจนคนชั้นกลางแล้วก็คนรวยเนี่ยเขาเอาเงินไปใช้ในที่ที่แตกต่างกันอย่างไม่น่าเชื่อพอเมื่อผมได้เรียนรู้และเข้าใจแล้วเนี่ยผมก็รู้สึกงงไปเลยเหมือนกันแล้วก็ได้รู้อะไรหลายอยา่างซึ่งเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับแล้วคุณก็ลองคิดเอาเองว่าทําไมเนี่ยคนรวยเขาถึงได้รวยยิ่งขึ้นคนจนก็ยิ่งจนลงส่วนคนชั้นกลางก็ยังย่ำอยู่กับที่ครับก่อนที่จะ เรียนรู้ในเรื่องนี้เนี่ยเราจะต้องมาทําความเข้าใจคําศัพท์ทางการเงินกันก่อนนะครับสิ่งที่ต้องเรียนรู้ก็คือว่ารายได้ก็คือเงินที่คุณหามาครับรายจ่ายก็คือเงินที่คุณจ่ายออกไปส่วนทรัพย์สินเนี่ยค่อนข้างจะสับสบนกันนะครับถ้าคุณเป็นนักบัญชีหรือนักการเงินคุณจะเข้าใจว่าทรัพย์สินก็คือสิ่งที่คุณเป็นเจ้าของแต่ที่จริงแล้วเนี่ยความหมายที่แท้จริงของทรัพย์สินในที่นี้เนี่ยก็คือสิส่งที่สร้างรายได้ให้กับคุณนะครับ ส่วนหนี้สินเนี่ยก็คือสิ่งที่ต้องทําให้คุณเสียเงินสมมุติว่าถ้าเกิดคุณมีบ้านบ้านเนี่ยเป็นทรัพย์สินหรือหนี้สินนะครับถ้าคุณยิงกับคํานิยามที่ผมให้มาเมื่อสักครู่นี้เนี่ยคุณจะพบว่าหลายๆครั้งหรือโดยส่วนใหญ่บ้านเนี่ยเป็นหนี้สินเพราะว่าอะไรเพราะมันทําให้คุณต้องเสียเงินไงครับคุณต้องบำรุงรักษาคุณต้องผ่อนชาระแล้วคุณก็มีค่าใช้ใจ่ายกับมันแต่แต่ว่าบ้านเนี่ยจะเป็นทรัพย์สินได้ไหมได้ครับ ถ้าหากว่าคุณซื้อมาเพื่อจะตกแต่งใหม่แล้วขายออกไปเพื่อทำเงินให้กับคุณหรือคุณซื้อมาเพื่อจะปล่อยให้เขาเช่าแล้วบ้านนั้นมาทําเงินให้คุณบ้านก็เป็นทรัพย์สินได้ครับย้ำอีกทีนะครับคําศัพท์ทางด้านการเงินรายได้ก็คือเงินที่คุณหามารายจ่ายก็คือเงินที่คุณต้องจ่ายออกไปทรัพย์สินสร้างรายได้ให้คุณส่วนหนี้สินทําให้คุณเสียเงินทีนี้เรามาดูกันว่าในวันที่เงินเดือนออกเนี่ยคนจนเอาเงินไปซื้ออะไร เขาเอาเงินไปซื้อสิ่งของครับผมเรียกว่าสิ่งของซึ่งเป็นสิ่งของไร้สาระไม่มีความจําเป็นต่อการดํนรงชีวิตเช่นอะไรเช่นเสื้อผ้าส่วนเกินที่ล้นตู้เครื่องสาอางที่เกินความจําเป็นหรือว่าเอาไปซื้อโทรศัพท์มือถือเครื่องใหม่หรือว่าเอาไปซื้อหนังสือที่ไม่เคยอ่านจบเล่มเลยนะครับหนังสือที่ไม่เคยอ่านจบซื้อแผ่นดีวดีภาพยนตร์เอามาดูนะครับบางคนก็เอาไปซื้อลอตเตอรี่ถึงแม้ว่ามันจะไม่แพงนะ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่สิ่งที่จําเป็นต่อ,อการดำรงชีพครับถ้าคุณไปบ้านของคนพวกนี้เนี่ยคุณก็จะเจอว่าบ้านเขาเนี่ยรกเต็มไปหมดคุณมองไปที่บนโต๊ะคุณจะหา็อปโต๊ะไม่เจอเลยเพราะว่ามีของวางอยู่เต็มไปหมดบนผนังเนี่ยก็มีอะไรต่ออะไรแขวนอยู่ไปหมดดังนั้นเนี่ยพอวันที่เงินเดือนออกเนี่ยคนจนเขาทํำยังไงครับมีรายได้เข้ามาเงินก็วิ่งออกไปทางช่องของรายจ่ายจนหมด คนจนเนี่ยเขาก็จะไม่เคยเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องทรัพย์สินหรือว่านี่ข้อแก้ตัวของเขาก็คือว่าสิ่งของที่เขาซื้อมาเนี่ยมันราคาไม่แพงแต่จริงๆแล้วเนี่ยพอรวมกันแล้วเนี่ยลองเอามารวมกันดูว่ามันลาดเงินเข้าไปเท่าไหร่ครับปัญหาก็คือว่ารายได้ที่เขาได้มาเนี่ยไม่เคยถูกนําไปใช้ในทางที่จะสร้างรายได้ให้มากขึ้นเลยครับผมเห็นคนเป็นแบบนี้กันเยอะครับ ก็ดูแล้วก็อยากจะช่วยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าคุณได้เรียนรู้ในเรื่องนี้เนี่ยก็ลองบอกต่อๆกันไปด้วยว่าสอ,อ,อนเขานะครับว่าอะไรเป็นอะไรแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยไอ้เรื่องของการสร้างความมั่งคั่งเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องลึกลับครับมันมีสูตรครับมันมีวิธีทำมันเพียงแต่ว่าคนทั่วไปเนี่ยไม่รู้วิธีทำหรือว่ารู้แต่ก็ไม่ได้ลงมือทำทีนี้เรามาดูบ้างว่าคนชั้นกลางเขาซื้ออะไรครับ คนชั้นกลางเนี่ยเป็นพวกที่เข้าใจผิดคิดว่าตัวเองเนี่ยโดยแล้วมีรายได้มากแล้วแต่จริงๆไม่ใช่ครับคนพวกนี้เนี่ยเขามีรายได้มากก็จริงแต่ว่าสิ่งที่เขาเอาเงินไปซื้อเนี่ยมันทําให้เขาขังตัวเองอยู่กับที่เวลาที่เงินเดือนออกมาเนี่ยคนชั้นกลางเขาก็เอาเงินไปซื้ออะไรครับไปซื้อนี่สินเช่นอะไร เช่นบ้านเช่นรถอคอมพิวเตอร์เครื่องเสียงหรือว่าไปเป็นดีบัตรเครดิตนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไรายได้ที่เข้ามาเนี่ยก็เข้ามาทางช่องหนี้สินแล้วเงินก็ออกไปทางช่องรายจ่ายยกตัวอย่างนะครับพอเขามีเงินเดือนออกมาเขาก็เอาไปซื้อรถนะครับเอาไปผ่อนรถคร่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นกับรถค่าบำรุงรักษาหรืออะไรต่างๆก็นาก็ตามมาเงินก็ต้องออกไปทางช่องของรายจ่าย ไม่นานผ่านไปเนี่ยกว่าจะรู้ตัวเนี่ยเอ,อรายจ่ายต่างๆมันก็พอกพูนขึ้นจนกระทั่งมันแซงรายได้ไม่ว่าเขาจะมีเงินเดือนเท่าไหร่เนี่ยเขาก็จะไปหาภาระมาแบกจนเต็มความสามารถในการชําระนะครับคนพวกนี้ตกงานไม่ได้ครับเพราะว่าจะไม่มีรายได้มาจ่ายที่เขาต้องจ่ายเป็นรายเดือนต่างๆไม่ว่าจะเป็นบัตรเครดิตทอนรถฟอนบ้านอะไรต่างๆนานาคนพวกนี้เนี่ยจะรับงานประจำ เพราะว่าต้องการจอมเซเคิลิตี้นะครับไม่กล้าที่จะออกมาทําธุรกิจเพราะกลัวว่ารายได้จะไม่คงที่แล้วจะไม่สามารถใจ่ายในสิ่งเหล่านั้นได้ปัญหาอีกอย่างหนึ่งของคนชั้นกลางก็คือว่ารายได้ของเขาเนี่ยขึ้นอยู่กับความสามารถและก็เวลาของตัวเขาเองนะครับทุกเช้าเขาจะต้องออกจากบ้านไปเพื่อไปขายเวลาไปขายความสามารถแล้วก็แลกเกงินของคนอื่นตัวอย่างนะครับอย่างเช่นสมมติว่าสมมติคุณเป็นทนาย ทนายก็มีความสามารถในเรื่องกฎหมายนะครับคนก็จ่ายเงินให้ทนายเพื่อแลกกับชั่วโมงการทำงานของทนายปัญหาก็คือว่าถ้าเกิดทนายหยุดทํางานเขาก็จะไม่ได้เงินจากลูกค้านะครับถ้ามีคนชวนเขาไปเที่ยวไปกินข้าวเขาโคกจะไม่อยากไปเพราะว่าเขาเสียโอกาสมันเหมือนกับว่าการออกไปทานข้าวนอกบ้านนั้นนะ่ะเขามีต้นทุนต้นทุนต้นทุนก็คือการเสียโอกาสที่เขาจะทํางานและมีไรายได้ จกการที่คนอื่นาซื้อเวลาครับนะครับทีนี้เรามาดูกันว่าคนรวยเนี่ยถ้าหากว่าเขามีเงินเดือนออกมาแล้วเนี่ยเขาเอาไปซื้ออะไร,ะรเขาเอาไปซื้อทรัพย์สินครับย้ำอีกครั้งนะครับทรัพย์สินก็คือสิ่งที่สร้างรายได้ให้เรานะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากรวยให้ซื้อทรัพย์สินซึ่งจะสร้างรายได้ให้เราเพิ่มขึ้นนะครับการหมุนเวียนของเงินก็จะเป็นอย่างเงี้ยเพราะว่าทรัพย์สินเนี่ยมันก็จะสร้างเงินขึ้นมาให้เราเรื่อยๆมันก็จะกลับเข้ามาทางช่องรายได้ พอเรามีรายได้เราก็ค่อยเอารายได้นั้นน่ะจ่ายออกไปครับแล้วอะไรเป็นตัวอย่างของทรัพย์สินครับการลงทุนแน่นอนการซื้อหุ้นซื้อพันธบัตรหรือซื้อซืออสังหาริมทรัพย์ก็เป็นทรัพย์สินที่จะทําเงินให้คุณนะครับการเรียนรู้ก็เป็นทรัพย์สินอีกแบบหนึ่งนะครับถ้าหากว่าคุณเรียนรู้แล้วคุณเอาสิ่งที่คุณได้เรียนรู้นั้นเนี่ยไปใช้งานให้ให้เกิดประโยชน์ทําให้มีรายได้ ก็ถือเป็นการซ part. ื้อทรัพย์สินอย่างหนึ่งครับผมเคยได้ยินประโยคประโยคนึงเขาบอกว่าถ้าคุณคิดว่าการเรียนรู้มันแพงแล้วก็คุณก็ลองนึกดูว่าความไม่รู้หรือว่าค่าโง่นะนะมันแพงแค่ไหนทรัพย์สินอีกอย่างหนึ่งนะครับที่คนรวยซื้อก็คือการซื้อธุรกิจโดยเฉพาะอย่างยิ่งธุรกิจที่สามารถสร้างรายได้ต่อเนื่องให้คุณนะครับรายได้ต่อเนื่องเนี่ยรายได้ต่อเนื่องนี่ก็หมายถึงว่าเมื่อคุณสร้างอะไรขึ้นมาแล้วหรือเมื่อคุณซื้อธุรกิจอะไรเข้ามาแล้วเนี่ย มันจะสร้างไรายได้ให้คุณเรื่อยๆโดยที่คุณไม่ต้องทําอะไรกันเลยครับตัวอย่างสมมติว่าคุณไปซื้อตู้เกมแล้วก็ไปไปเช่าที่ในห้างับสินค้าแล้วก็ไปวางไว้ครับคนก็มาเล่นเกมคุณก็ได้เงินคุณก็เอาเงินนั้นอ่ะมาซื้อตู้ที่สองเอาไปวางอีกคุณก็ได้เงินมาอีกนะครับระหว่างนั้นคุณต้องทําอะไรไหมครับระหว่างที่รอก็มีคนมีคนมาหยอนเงินให้คุณนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของธุรกิจที่ทาเงินให้คุณโดยที่คุณไม่ต้องทําอะไรเลย แล้วพอคุณเอาเงินมาพอคุณได้รายได้มาอย่าเพิ่งเอาไปใช้ครับคุณก็เอาไปลงทุนต่อเพื่อที่จะขยายโอกาสของมันโดยสรุปนะครับสิ่งที่ผมได้เรียนรู้มาก็คือว่าคุณจะไม่มีทางได้พบเจอกับธุรกิจที่สร้างรายได้รายได้ต่อเนื่องให้กับคุณเลยถ้าหากว่าคุณไม่เปิดใจที่จะฟังมันหรือศึกษามันแล้วถ้าหากว่าพอคุณเจอมันแล้วเนี่ยคุณก็ควรจะต้องศึกษามันให้ลึกๆนะครับ คุณควรจะหมัน่นศึกษาหาความรู้ใหม่ๆเปิดตัวเปิดใจให้กว้างนะมองหาโอกาสและเมื่อโอกาสมาถึงเนี่ยคุณก็คว้าม,มันไว้และคุณจะเอาความสามารถของคุณเนี่ยไปใช้ในโอกาสนั้นๆนะครับถ้าคุณไม่สะสมความสามารถหรือสร้างความสามารถไว้ต่อให้มีโอกาสมาคุณก็รับโอกาสนั้นไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นจาไว้นะครับบทสรุปของเรื่องนี้ก็คือว่าคนจนเนี่ยเอาเงินไปซื้อของที่ไม่จําเป็นไม่สร้างรายได้ให้เขา ส่วนคนชั้นกลางก็สร้างหนี้ขังตัวเองไว้กับสถานะเดิมๆไม่กล้าออกจากจุดนั้นเพราะกลัวว่าถ้าตกงานแล้วจะไม่มีเงินไปซื้อหรือจ่ายในสิ่งของที่เขาต้องจ่ายเดือนส่วนคนรวยเนี่ยเขาเอาเงินไปลงทุนครับใช้เงินต่อเงินเขาเอาเงินที่ได้มาเนี่ยไปซื้อธุรกิจใหม่แล้วก็สร้างให้โตขึ้นเรื่อยๆพอหลายๆธุรกิจรวมกันแต่ละอันก็สร้างไรายได้ต่อเนื่องเนี่แหละครับเป็นสูตรสําเร็จของการสร้างความมัง่งคั่ง